สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้มีเมนูที่สิเฮ็ดเพื่อที่สิไปทำบุญวันเกิดค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเมนู เฮ็ดขนมหวานคือเก่าค่ะเพื่อเอาไปใส่บาตรพี่น้อง ไปใส่บาตรมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นวุ้นกะทิค่ะเป็นวุ้นดอกอัญชันแล้วก็จะเป็นวุ้นดอกอัญชันน้ำกะทินำจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบแล้วก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันพร้อมเนาะค่ะเนาะไปเราไปเบิ่งกันจ้า โอเคค่ะพี่น้อง อันดับแรกเรา ก็ น้ำนี่จะเป็นน้ำเปล่าค่ะพี่น้องน้ำเปล่าธรรมดาจ้ะ ปริมาณก็ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ เราสิ ละลายผงวุ้นนี่ซะก่อนเด้อค่ะละลายไว้จักสิบนาทีค่ะละลายไว้สิบนาทีผงวุ้นนี่หนึ่งช้อนโต๊ะเด้อจ้ะผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะเราละลายไว้เลยค่ะ อันที่สองนี่ก็ผงวุ้นคือกันค่ะ เป็นใส่น้ำสำหรับน้ำกะทิเด้อจ้ะ ก็ละลายไว้คือกันเลยค่ะ เพื่อให้มัน เซ็ตโตค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะคือกันค่ะปริมาณส่ำกัน จ้ะ กะทินี่เป็นกะทิสดเด้อจ้า โอเคค่ะ เกลือนี่ช้อนชาหนึ่งค่ะ ค่ะพอครบสิบนาทีแล้วเราจั่งค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง นี่เป็นน้ำตาลจ้ะ น้ำตาลครึ่งถ้วยตวงค่ะ ใส่ไฟกลางค่ะพี่น้อง ก็จะคนไปค่ะคนไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆจนว่าสุก พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ลักษณะที่มันยังบ่ได้สุกก็คือจะเป็นเม็ดๆติดทัพพีอยู่แบบนี้ นี่คือยังบ่ทันได้สุกค่ะ ยังบ่ทันได้ได้ที่ เขาก็จะคนไปเรื่อยๆจนจนกว่าว่าเราตักขึ้นมาเบิ่งนี่ ในทัพพีตรงทัพพีเรามันจะบ่มีเม็ดน้อยๆนั่นแหละค่ะ โอเค สุกแล้วจ้ะ เราก็ค่ะ น้ำดอกอัญชันที่เราต้มไว้ที่เราได้มาแล้วนี่ เทลงไปเลยจ้ะ อันนี้จะเฮ็ดเป็นสีอัญชันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟเลย ให้ความร้อนมันลดลงแล้วเราจั่งค่อยไปตักใส่พิมพ์จ้ะ สำหรับพิมพ์เนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นพิมพ์แบบนี้เด้อค่ะแม่ขาวจะเอาใส่พิมพ์น้อยๆแบบนี้ กินพอดีคำมันล่ะจ้ะ อันนี้เราก็จะตักใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ต่อไปเราก็จะไปเฮ็ดหน้ากะทิค่ะ กะทิจ้ะ ที่ผสมผงวุ้นเข้าไปแล้ว คนๆนิดนึงค่ะ ก่อนที่สิต้มค่ะ น้ำตาลครึ่งถ้วยตวงคือกันจ้ะ ติดไฟค่ะ ใส่ไฟกลางคือกันจ้ะจ้ะ อันนี้หน้ากะทิเราก็จะสุกแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว ก็เหลือขั้นตอนต่อไปคือเอามาเติมลงในพิมพ์ที่เราเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะจ้ะตักใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะค่ะ สีก็จะได้ประมาณนี้ล่ะค่ะโอเคค่ะ รอให้มันเย็นแล้วก็กินได้ ส่วนที่จะเอาไปทำบุญเนี่ยเราก็จะแพ็คใส่ถุงไปค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะค่อยไปทำบุญจ้ะโอเค เตรียมแพ็คค่ะพี่น้อง เตรียมแพ็คใส่ถุง เพื่อไปใส่บาตรมื้ออื่นเช้าค่ะ ทำบุญวันเกิด โอเคค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะพี่น้อง วุ้นกะทิดอกอัญชันค่ะ วุ้นกะทิดอกอัญชันเฮาแพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สิเอาไปทำบุญมื้ออื่นเช้าได้แล้วจ้ะ นี่ ค่ะส่วนที่กิน แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้แซ่บ ให้กินก็ได้ให้ขายก็ดีค่ะสูตรเนี่ยแม่ขาวการันตีเลยแซ่บค่ะ หวานก็พอดีค่ะ มามากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ มาพี่น้อง มาค่ะมากินนำกัน เป็นอะไรคลิปนี้เนาะพี่น้อง แม่ขาวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ต้องกินทั้งบอก จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ